น้องโอทำอะไรอยู่ครับ
จังดี
หืม
ล้างดี
ล้างตุ๊กแกเหรอครับ หรือตุ๊กแก ทำไมตุ๊กแกน้องโอใหญ่จังเลยลูก ล้างดีๆนะ
เอ้ย
เอ้า
ไม่ดียะ ไม่ดี มาเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ก็จุดได้แล้ว น่าอาจ น่าอาจแล้ว ให้วันนี้ น่าอาจ เดี๋ยวเพื่อนเลย อืม อืม จ้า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  น่าอาจน่าอาจแล้ว
สะอาดยังครับ
นันไม่อาอ่ะ
หนูล้างรถหรือว่าล้างตุ๊กแกครับ
มันดูเจยันดุด
ล้างตุ๊กแกด้วยล้างรถด้วยใช่ไหมครับ สะอาดยังครับ ตอนนี้สะอาดยังครับ
ไม่อา เอ้ยเจ๊
ตุ๊กแก กระโดดใส่โอแล้ว
อืม
ตุ๊กแกใหญ่มากเลยนะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะบาดู เออ ตกใจจนเวียนหัว